โอเค อ่ะ มาที่ชีตนี้นะ ที่เป็นรูปอย่างเงี้ยนะ หน้าแรกมันเป็นตารางธาตุ อืม ข้อหนึ่ง เขาถามว่าจากการทดลองยิงอนุภาคแอลฟาใส่แผ่นทองคำของรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยนะ พิจารณาข้อความแล้วก็ถามว่าข้อใดถูก ข้อความที่เขาให้พิจารณาก็คือข้อหนึ่ง จากลักษณะการเบี่ยงเบี่ยงเบนและสะท้อนของรังสีแอลฟาแสดงว่ามีอนุภาคบวกขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ข้อนี้มันผิดตรงที่อนุภาคบวกอ่ะมันมีขนาดเล็กไม่ใช่ขนาดใหญ่ อันนี้ผิดนะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งผิดเนี่ย ตัด choice ที่มีหนึ่งทิ้งไป สอง สองกับสามถูกแน่ใช่ไหม ปกติแล้วเราก็มาเช็คข้อสี่กับห้าเลย เนี่ยสองกับสามถูกแน่เพราะว่าใน choice สองกับสามมันมีสองข้อ อืม <coughs> ข้อสี่อิเล็กตรอนมีจำนวนเท่าที่จะหักล้างประจุบวกได้และเคลื่อนที่เป็น เคลื่อนที่รอบนิวเคลียสเป็นวงกลมหลายชั้นอ่าหลายชั้นเนี่ยไม่ถูกต้องเป็นชั้นไม่ไม่ได้บอกว่ามีชั้นไม่ได้บอกว่ามีหลายชั้นอะรัทเทอร์ฟอร์ดอะ แค่บอกว่าอิเล็กตรอนอยู่รอบๆนิวเคลียสอยู่ตรงกลางแล้วก็ข้อห้าพื้นที่ส่วนใหญ่ในอะตอมเป็นพื้นที่ว่างเปล่าใช่ ทีนี้ข้อสอง การทดลองนี้จะเห็นว่าแบบจำลองทอมสันไม่ถูก ทอมสันเนี่ย มันเป็นอิเล็กตรอนฝังอยู่ในเนื้อของประจุบวก อย่างเงี้ยนะการกระจายตัวของอิเล็กตรอนและโปรตอนมันสม่ำเสมอ นะ ทำให้อนุภาคแอลฟาน่าจะต้องทะลุผ่านไปได้ง่ายๆเลยเป็นเส้นตรงไม่เบี่ยงเบนแต่ปรากฏว่าเบี่ยงเบนเขาก็เลยต้องสร้างแบบจำลองขึ้นมาใหม่เนาะ ข้อสามหากใช้แผ่นโลหะ บางอื่นที่ไม่ใช่ทองคำลักษณะการเบี่ยงเบนก็จะเหมือนเดิมใช่เพราะว่าลักษณะของอะตอมก็จะเป็นนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง อิเล็กตรอนอยู่รอบๆเหมือนกัน นิวเคลียสมีขนาดเล็ก และมีความหนาแน่นสูง โอเคเนาะข้อนี้ก็เลยตอบสอง สาม ห้าตอบงองู อ่ะข้อสองข้ามไปนะข้อที่ติ๊กสีแดงก็คือที่ให้ทำนะข้อสองยังไม่ทำ อ่ะข้ามมาข้อสาม พิจารณา ข้อมูลของธาตุ T และ X ดังนี้ T สองบวกมีสามสิบนิวตรอนยี่สิบหกอิเล็กตรอน อ่ะแปลเลยแปลความหมายเลยก็คือ T สองบวกหมายถึงเสียไปสองอิเล็กตรอนแล้วมียี่สิบหกแสดงว่าเดิม T ก็ต้องมียี่สิบแปด ถูกไหม ยี่สิบแปดอิเล็กตรอนยี่สิบแปดโปรตอน อืมแล้วก็มีนิวตรอนสามสิบแสดงว่าเลขมวลคือห้าสิบแปด อันนี้ทำสัญลักษณ์นิวเคลียร์อะไรไว้ก่อนนะ X ลบนะรับมาหนึ่งอิเล็กตรอนแล้วมีสามสิบห้าแสดงว่าเดิมมีสามสิบสี่ เลขมวลเจ็ดสิบแปด ทีนี้ใน choice เนี่ยเขาถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์นิวเคลียร์จำนวนนิวตรอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วก็ขนาด อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ T ก่อนห้าสิบแปด ยี่สิบแปดถูกเนาะ ธาตุ X อยู่หมู่สิบหก ธาตุ X อยู่หมู่สิบหกก็คือหมู่หกนั่นแหละ สอง แปด สิบแปด หก คาบสี่ อ่าคาบสี่มีสี่สิบสี่นิวตรอนเอาเจ็ดสิบแปดลบสามสิบสี่ก็ได้สี่สิบสี่ใช่ อ่าสอง T สองบวกมีการจัดเรียงอิเล็กตรอน แบบนี้อาร์กอนอาร์กอนนี่คือสองเอ่อ สาม พี หก หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี แปด ทีนี้เวลาเสียสองอิเล็กตรอนน่ะเนี่ยสองบวกเนี่ยนะ มันจะเสียอิเล็กตรอนในชั้นสี่ก่อนคือชั้นนอกสุด ฉะนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ T สองบวกมันก็เลยต้องเป็น อาร์กอนแล้วก็ สาม ดี แปด ไม่ใช่อาร์กอนแล้ว สาม ดี หก สี่ เอส สอง ข้อคอควายนี่แหละที่เป็นข้อผิด อ่ะส่วนธาตุนะ ธาตุ T มีขนาดอะตอมใหญ่กว่า X ธาตุ T มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนสอง แปด สิบ หก สอง อยู่คาบสี่เหมือนกันเห็นไหมมีสี่ระดับพลังงานแต่ X มีเลขอะตอมมากก็จะดูดอิเล็กตรอนได้ดีขนาดจะเล็กกว่า อ่าฉะนั้น X จะเล็กกว่า T นะแต่ว่าไอออนของ T มีขนาดเล็กกว่า X สองบวกสองลบ ไอออนของ T สองบวกมีขนาดเล็กกว่าอ่า T สองบวก T สองบวกมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด สิบหกเพราะว่าเสียอิเล็กตรอนในชั้นสี่ไปสองตัวก็จะเหลืออิเล็กตรอนแค่สามชั้น แล้วก็ X สองลบ จะมีอิเล็กตรอนสี่ชั้นมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นสอง แปด สิบแปด แปด อันนี้ก็ถูกไปข้อที่ผิดก็คือข้อคอควาย ต่อไปข้อสี่ เมื่อไอโซโทปของธาตุ X หนึ่งสามแปด นะ ไอเกิดสารประกอบกับออกซิเจน เอ็กซ์ โอ นะมีสูตรเป็น X กับ O ร่วมกับไอโซโทปอื่นหมายถึงว่า เอ่อธาตุเนี้ย ที่ไม่ได้หนักหนึ่งสามแปดอะเวลาเกิดสารประกอบกับออกซิเจนมันก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เหมือนกัน พิจารณาข้อความแล้วถามว่าข้อใดถูก ทีนี้ธาตุ X เนี่ยเราสามารถบอกสมบัติมันได้จากการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด สองเป็นธาตุหมู่สอง คาบหก หมู่สองคาบหกเนี่ยมันคือแบเรียม เวลาเกิดสารประกอบกับออกซิเจนก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าแบเรียมสองบวกออกซิเจนสองลบอ่ะเดี๋ยวพี่ไล่ธาตุหมู่สองให้แล้วกันนะ เบริเลียมแมกนีเซียมสตรอนเตียม แบเรียมเรเดียม คาบสอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวพี่ อ่า ห้าหกมันต้องเป็นแบเรียมนะ สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด สอง เบเรียมแมกนีเซียมแคลเซียมเอาลืมแคลเซียมไปเฉยเลย แคลเซียมสตรอนเตียมแบเรียมเรเดียมโอไหมมันคือแบเรียม นะแต่ละไอออนของ X มีห้าสิบสี่โปรตอนไม่ใช่ฮะโปรตอนนะเท่าเดิมโปรตอนเท่าเดิมนะการเป็น ไอออนสองบวกคือการเสียอิเล็กตรอนเหลือห้าสิบสี่อิเล็กตรอนนะถูกแต่ว่าโปรตอนต้องเป็นห้าสิบหก ข้อหนึ่งผิดอ่ะพอข้อหนึ่งผิดตัด choice ข้อหนึ่งทิ้งให้หมดนะตอบได้เลยนะอย่างนี้นะ นักทำข้อสอบ ข้อสอง เอ่อข้อสองเนี่ยนะ x หนึ่งสามแปดมีแปดสิบสองนิวตรอนก็จับลบกัน จับลบกันได้แปดสิบสอง ใช่เนาะแต่ไอโซโทปอื่นมีนิวตรอนต่างไปใช่เพราะว่าเลขมวลต่างคำว่าไอโซโทปก็คือธาตุเดียวกันที่มีเลขมวลต่างกันทีนี้เลขมวลต่างกันก็เกิดจากนิวตรอนไม่เท่ากันนั่นเองข้อสองถูก ข้อสาม x ที่อยู่ในก้อนโลหะมีจำนวนนิวตรอนเท่ากับอยู่ในสารประกอบแต่อิเล็กตรอนต่างใช่อิเล็กตรอนมันจะน้อยลงเหลือห้าสิบสี่ไงนี่ไง เวลาอยู่ในสารประกอบมันจะเสียอิเล็กตรอนให้พวกประจุลบอ่ะ เออให้พวกออกซิเจนซัลเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยเสียอิเล็กตรอนให้เขาไปก็อิเล็กตรอนต่างไปแต่ว่านิวตรอน กับโปรตอนยังเท่าเดิมนะข้อสองกับสามถูกข้อหนึ่งผิดตอบข้อขอไข่ อ่ะข้อห้า กำหนดธาตุ A D E G มีอิเล็กตรอนดังนี้อ่ะ A เขาเขียนแบบย่อเป็นฮีเลียมสอง สอง เอส หนึ่ง D บวกเป็นฮีเลียมสอง เอส สอง E ลบเป็นนีออนแล้วก็ G บวกคืออาร์กอน พิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วข้อใดถูกอ่ะมาระบุเลขอะตอมของแต่ละธาตุเลยละกัน A เนี่ยเลขอะตอมสามอ้าวรู้ได้ไงเลขอะตอมสามเพราะว่าฮีเลียมเขาเลขอะตอมสองนะมีสองอิเล็กตรอนแล้วบวกหนึ่งอิเล็กตรอนในออร์บิทัล s ก็กลายเป็นสามอิเล็กตรอนถูกไหมอ่าเป็นสามอิเล็กตรอนก็มีสามโปรตอนด้วย ต่อไป D บวก เสียไปหนึ่งอิเล็กตรอนแล้วมีอิเล็กตรอนสี่แสดงว่าเดิมก็ต้องมีห้า E สองลบรับมาสองอิเล็กตรอนแล้วมีอิเล็กตรอนสิบอย่างนี้แสดงว่าเลขอะตอมเดิมคือแปด G เสียไปหนึ่งอิเล็กตรอนแล้วมีอิเล็กตรอนสิบแปดเดิมก็ต้องมีสิบเก้าอืมทีนี้อย่ากันนั้นเลยพี่มาจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุแล้วกันนะ อันนี้ธาตุนะสามห้าแปดสิบเก้าสองหนึ่งสองสามสองหกสองแปดแปดหนึ่งข้อหนึ่งธาตุ A มีไอออนเล็กกว่าไอออนของ D บวกธาตุ A D บวกมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนสอง สองธาตุ A มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนสอง หนึ่งจะเห็นว่ามีจำนวนระดับพลังงานสองชั้นเท่ากันแต่ว่า D บวกเขามีนิวเขามีโปรตอนมากกว่าพอมีโปรตอนมากกว่าก็ต้องเล็กกว่า D บวกต้องเล็กกว่า A ข้อหนึ่งผิดตัดช้อยที่มีหนึ่งทิ้งไปต่อไปสองสารประกอบระหว่าง เอ อี A คือลิเธียมอ่ะ E คือออกซิเจนอ่ะสัดส่วนสองต่อหนึ่งถูกต่อไปธาตุที่ทำปฏิกิริยากับน้ำและได้สารละลายเบสคือ A กับ D เอ่อข้อนี้ผิดตรง D เพราะว่า D อ่ะเขาเกิดสารประกอบกับออกซิเจนแล้วได้สารละลายกรด D คือโบรอนนะโบรอนออกไซด์ละลายน้ำแล้วเป็นกรดข้อสามก็เลยผิดช้อยที่มีสามก็ตัดทิ้งไปเนี่ยได้คำตอบแล้วเห็นไหมก็ตอบขอไข่สองห้าหกถูกอ่ะข้อสี่ผิดยังไงมาดูนะพันธะระหว่าง E กับ G E คือออกซิเจน G คือโพแทสเซียมเป็นพันธะโควาเลนต์เนี่ยไม่ถูกละ <coughs> ต้องเป็นไอออนิกโลหะกับอะโลหะข้อห้า ionization ลำดับที่หนึ่งของธาตุ E E คือออกซิเจนนะแล้วก็ D คือโบรอนอ่ะถูกอันนี้ถูกเพราะว่าอยู่ในคาบเดียวกันนะเนี่ยคาบเดียวกัน มีสองระดับพลังงานเท่ากัน แต่ว่า E เขามีขนาดเล็กกว่า เพราะว่าโปรตอนเขาเยอะ ดึงอิเล็กตรอนได้ดี ทำให้อิเล็กตรอนโคจรรอบนิวเคลียสใกล้ๆ คือดูดดีอะนิวเคลียสดูดดี ก็มีขนาดเล็ก พอมีขนาดเล็กเวลาดึงอิเล็กตรอนก็ดึงยาก โอ้เนาะ ข้อหก มีธาตุหนึ่งที่เป็นกึ่งโลหะก็คือโบรอน ใช่ถูก ก็ D D dog เนี่ยเป็นกึ่งโลหะตัวหนึ่ง โอนะ ตอบข้อขอไข่ ต่อไปข้อหก พิจารณาธาตุ จี เอ็ม ที ธาตุ G ธาตุนะ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนในสภาวะกระตุ้น คำว่าสภาวะกระตุ้น keyword ของมันคือจำนวนอิเล็กตรอนเท่าเดิม ไม่ได้เสียอิเล็กตรอนหรือไม่ได้รับอิเล็กตรอน หนูนับอิเล็กตรอนบนนี้เลย นี่ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สาม สาม เอส หนึ่ง นั่นคืออิเล็กตรอนเดิมอ่ะจริงๆอ่ะต้องอยู่ในชั้นสอง ออร์บิทัล P แต่มันถูกดึงออกมาเป็นชั้นสาม ออร์บิทัล S หนูก็นับจำนวนอิเล็กตรอนได้แปดใช่ป่ะ G เนี่ยมีเลขอะตอมแปด มีแปดอิเล็กตรอน ส่วน M อยู่หมู่สิบห้าก็คือหมู่ห้านั่นเอง ในตารางธาตุมันคือหมู่ห้าคาบสี่ หมู่ห้าคาบสี่ก็คืออาร์เซนิก ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไปจำให้ได้ก็ดีนะ เวลาจำได้อะเราจะไม่ต้องพลิกไปพลิกมา เราจะเร็วเนาะ ธาตุ T อยู่คาบสามนำไฟฟ้าได้เกิดสารประกอบเป็น ที สอง โอ สาม คำว่านำไฟฟ้าได้ก็คือต้องเป็นกึ่งโลหะขึ้นไป กึ่งโลหะขึ้นไป อืม แต่ว่า เอ่อ อยู่คาบสามและนำไฟฟ้าได้แล้วมีสูตรเป็นสอง สามกับออกซิเจน จริงๆอ่ะสอง สามกับออกซิเจนมันจะต้องพิจารณาทั้งหมู่สามและหมู่ห้า แต่หมู่ห้ามันเป็นอะโลหะ มันนำไฟฟ้าไม่ได้ เราก็เลยต้องพิจารณาเป็นหมู่สามไงนะ ฉะนั้นเนี่ย T ประจุบวกสามอยู่คาบสามก็คืออลูมิเนียม อืม รู้ทุกอย่างจากข้อมูลที่เขาให้มา โอเคนะ ต่อไปกอไก่ลำดับพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่งของธาตุพวกนี้ก็คือ G มากสุดรองไปเป็น T ไม่ใช่นะ T เนี่ยเขาเป็นโลหะเสียอิเล็กตรอนง่ายกว่าอาร์เซนิก อาร์เซนิกเป็นกึ่งโลหะ อืม อาร์เซนิกเป็นกึ่งโลหะก็จะเสียอิเล็กตรอนยากกว่า อ่ะ สมมุติว่าไม่รู้ข้ามไป ข้อกอไก่ไม่น่าจะถูกแล้วแหละ ขอไข่ไอโซโทปหนึ่งของธาตุ T มีเลขมวล ยี่สิบเจ็ด มี สิบสาม นิวตรอน อลูมิเนียม เลขมวล ยี่สิบเจ็ด ต้องมี สิบสี่ นิวตรอน โปรตอน สิบสาม นิวตรอน สิบสี่ โอเคไหม ผิดนะ ต่อไปคอควาย อะตอมของ M ในสถาสสถานะพื้นมีอิเล็กตรอนในออร์บิทัล P รวมกันได้ เก้า อิเล็กตรอน จัดเรียงอิเล็กตรอนทั้งหมดเลยของ M หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง M สาม สาม สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ สี่ พี สาม อ่ะมานับ นี่สามนะหกนะหกนะ เป็น สิบห้า อิเล็กตรอนไม่ใช่ เก้า ต่อไปงองู อะตอมของธาตุ G G คือออกซิเจนนะนะ อาจจะอยู่ในสถานะกระตุ้นที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแตกต่างไปจากนี้ก็ได้ ใช่ อ่า เดี๋ยวพี่จะจัดเรียงอิเล็กตรอนที่แบบเป็นสถานะกระตุ้น สถานะกระตุ้นที่ไม่ได้เป็นแบบในในโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยนะ อาจจะเป็น สาม เอส ศูนย์ สาม พี หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ ก็คือถ้าเกิดมีพลังงานมากพอ อิเล็กตรอนนั้นก็จะถูกกระตุ้นไปในระดับพลังงานที่สูงกว่า อาจจะเป็น สาม พี หรือ สี่ เอส หรือ สาม ดี ก็ได้นะ ข้ององูเนี่ยถูกตามทฤษฎีตอบงองู โอเค อ่ะ คลิปแรกเป็น หก ข้อก่อนละกัน